พรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 4 ตรงกับวันอาทิตย์ เดือนสิงหาคม 2567 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันพระวันศีลวันธรรมสวนะในช่วงเข้าพรรษา ของพระภิกษุสามเณรที่อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสตลอด 3 เดือน วันนี้อารามวัดพระธาตุพนม อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1ดูแลพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีครึ่งร้อยได้ให้ศีล10สามเณรทุกวันพระใหญ่วันนี้มีญาติโยมมาถวายพระทหารเช้าอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้อนุโมทนากับพระภิกษุสามเณรอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมมาถวายพระทหารเช้าในวันนี้เป็นวันสำคัญดังกล่าวแล้วโดยพร้อมเพรียงกัน นิมนต์สามเณรตั้งใจฟังเรียกชื่อแล้วก็ขานรับชื่อด้วยความเคารพ สามเณรทรัพย์ทวีศรีจันทร์ ยังเงียบอยู่ สามเณรกัมปนาทอาโมน ยังเหงาอยู่ สามเณรยศยงบัวใหญ่ สามเณร ฤทธิเดชอินกอง สามเณรอานนท์อินกอง สามเณร จิรายุทธอานทองสามเณรตุลาบุตรนาม สามเณรกรินนามประจบ สามเณร ภูมิทรัพย์บรรจง สามเณรภาคินอินทัศ สามเณรอติชาติทองหล่อ สามเณร เมธาวิทย์หนูมา สามเณรกฤษดาแสนวิเศษ สามเณรอลงกรณ์วงชาชม สามเณร วิสรุตแสงสุวรรณ สามเณร ธนโชติโมหา สามเณร พิชัยพิพัฒน์ สามเณรพิชัยพิพัฒน์ฟิล์ม สามเณรธนโชติโมหา สามเณรพิชัยพิพัฒน์ฟิล์ม อยู่ในห้องกันตัวนี่สมสันหัวหาอยู่ในว่าแม่นปวกตัว สามเณรเจนรงค์หานคำโมล สามเณร ทรงพล ผายง สามเณร จิรชัยเงินอาจสามเณรเจรมินสารนรงค์ สามเณรพิชิตชัยพินทลักษ์สามเณรเพชรลักษณ์แสงใส สามเณรบุญตาศรีประสงค์ สามเณรบุญตาศรีประสงค์ สามเณรจิรวิทย์เพชรดีคาย สามเณรสุพินันท์พันบุภา สามเณรชนะชัยปัญญา สามเณรอลงกรณ์วงชาชม นิมนต์คณะกรรมการจะได้ให้ศีลโยมจะตามมา นิมนต์ประธานคณะกรรมการสปีด ชั้นสองชั้นสามนิมนต์ครับ จะเรียกชื่อไปเรื่อยๆสามเณร รายุทธอินทรสอน สามเณร วัชรวิทย์ผิวเงิน สามเณรณัฐพลปัคมา สามเณร สามเณร อภิรมย์ภักดี พันพานิช สามเณร ณัฐวัฒน์ นาบุตร สามเณร รินวัฒน์เนินทราย สามเณร ราวุธสุขภา สามเณรภูริพัฒน์เครือจันทร์ สามเณร ธนกรเมืองโคตร สามเณร ธีรพัฒน์อภัยพิพัฒน์ สามเณรอเนกพงษ์สดนามอน
ครับ
สามเณร วชิราวุธอินภูวา อีกรอบสามเณรทรัพย์ทวีศรีจันทร์ สามเณรกัมปนาตามูล สามเณรทรัพย์ทวีศรีจันทร์ สามเณร อริ
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลี มะยัง ภันเต สรณสีลังยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต สรณสีลังยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต สรณสีลังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวทามิตังวเทธา
สามะภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตั
อา
ง
มะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี
ปา ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนาเวรมณี
นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนา เวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนทานา เวรมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนทานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตโรปรจตปฏิกหนาเวรมณี
ชาตรูปรจตปฏิฆานาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิทุติยัมปิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อัญชลี
วันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อภิวาท อัญชลีวันทา อัญชลี
ดังพร้อมกัน
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ยะถาว ริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัฏตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ติ ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจ พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลังอิเมนะปุญญกเมนะโอปัจจยโกนุตตระอาจาริโยปการะจะมาตาปิตาจายตาตาปิยมะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวัฒนาราปิจาพระมมาลาชัยทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตามโนสัจมัจจตาเปริกาปิจสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญาณิปะกตานิเมสุขังจติวิทังเตตุกิปังปะเปตังโอมาตังอิเมนะปุญญกรรมเมนะอิเมนะอุเทเสนะจักิปะหังสุรเพเทวะอนุปทานาเจตนังเยสัตตเนหินาธรรมายาวานิปานาโตมะมังนาสัตตุสัพพทายเยวายสัจจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมินามาลังลาปันตุโลกาสังกตุจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวโรตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตสุตมะนุภาเวนะมาโรกาสังลปันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลปันตุมา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอนะรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมะอัตตานุภาเวนะปิฎกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโ Rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ข้าวเอ๋ยข้าวสุก จะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาว จึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่ คนกินข้าวควรคิดดูให้ดี ชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่าฉันทิ้งขว้างเป็นของมีค่า คนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารชาวนาหน้าตาดำๆ สงสารบรรดาเด็กตาดำๆ ขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำ ข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่น ไม่เพื่อมัวเมา ไม่เพื่อประดับ ไม่เพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม นิมนต์เสริมเจริญพรเสริม นิมนต์ช้างเจริญพรเสริม งามยิ้มไว้เพิ่นเพิ่น เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 คณะสงฆ์วัดพระธาตุพนม ได้เปิดโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมาทำบุญตักบาตร ช่วงแรกถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนม ช่วงที่ 2 เริ่ม 8 นาฬิกา ทำวัตรสวดมนต์ ฟังเทศน์ฟังธรรม ทำบุญตักบาตร ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาโดยประมาณ ช่วงที่ 3 เวลา 18 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มในวันนี้ เช้านี้ก็เช่นเดียวกัน ที่ถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนา เปิดเวิร์ดมาแล้วโดยพร้อมเพรียงกัน